เข้ากระเป๋ากัน พรุ่งนี้เปิดเทอมไป
นี่ทุกคนกระเป๋าเราก็จะเป็นกระเป๋าสีเขียว มีหลายชั้นเลย เดี๋ยวเราจะเอาของใส่กัน ขั้นแรกเป็นกล่องดินสอ สุดน่ารัก เออเนาะ ก็น่ารักตามระเบียบ ก็ใส่เลยจ้า เปิดกระเป๋า มืออีกข้างเหมือนใบ้แล้วอะไปเดินขอตั้งกล้อง กล่องดินสอเนาะ อุ้ยผิดด้าน ใส่กระเป๋ากันจ้า ว้าว เราจะใส่ตรงนี้นะทุกคน โอ้โห ต้องเปลี่ยนกล้องอีกแล้ว ทนหน่อยนะจ๊ะ เพราะต้องเปลี่ยนกล้องเยอะ อันนี้มันก็จะเป็นชั้นแบบใหญ่สุดเนาะ อันนี้จะเป็นหนังสือ ส่วนนี้เราจะใส่กล่องดินสอเข้าไป เป็นแบบมือใบ้อีกแล้วฉันต้องวางกล้องใหม่อีกแล้วไหม ไม่เป็นไร เราทำได้ ขออนุญาตนะ มันจะเบลอมาก ใช่ไหม เออ เรียบร้อย ว้าย เนี่ย บอกแล้วมันจะเบลอมาก โอเค ยัดยัดไป ยัด ได้ยังเนี่ย โอเค ต่อไปอย่างที่สอง อ่ะ เสื้อกันฝน ไม่รู้หน้าหนาว ไม่รู้เอาไปทำไม ก็ใส่ช่องเล็กอีกช่องหนึ่งไว้ตรงนี้เลย เหมาะไหมเนาะ คือฉันก็เพิ่งมาเลือกสดๆร้อนๆนะคะ ไม่ได้เลือกมาไว้ก่อนแล้ว ก็คือ เดี๋ยวให้น้องมา ถ้าวอล์กที่มันต้องทำของเอง ฉันจะให้น้องมาถ่ายให้ดีกว่า รู้สึกมันยากลำบากมาก ตั้งกล้องเหมือนเดิม อุ้ย ตก เอาใหม่ นึงนะ หาที่ตั้งกล้องไม่ได้เก้ แต่ยัง คลิปนี้มีแต่การตั้งกล้อง เอาวะ มันเห็นไหมเนี่ยคุณเธอ ตรงนี้นะ เออ เห็นนะ เราก็รูดซิปเลยจ้า ไปหนึ่ง ไม่เห็นอีกแล้ว เดี๋ยวไปข้างล่าง ไปเลย เออ นี่ก็ได้ นี่ นี่เนาะ แล้วไม่รู้ว่าจะไปถ่ายมุมสูงทำไม ปิดไปเลย ปิดก็ยาก ทุกคนลำบากมาก วัยรุ่นก่อนเปิดเทอม 1 วัน ไม่สิ 1 คืน ไม่ถึง 1 วันแล้ว อ่ะ ต่อไป สำคัญไหม แมส เราใส่ช่องนี้นะจ๊ะ ช่องถัดมาจากกันฝน แมสใส่เข้าไปยัดยัด นี่ตรงนี้ เห็นไหมเนี่ย ตรงนี้นะ แล้วรูดซิปเลยจ้า รูดซิปเลย อีก ยัง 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 พอเสร็จแล้วเราก็ต้องใส่ทิชชู่ลงในช่องเดิม ใส่ไปเลย ใส่แล้ว ต่อไป โอ้ย เป็นเจลแอลกอฮอล์ กดยัง ยัง ใส่ ตรงนี้ยังไม่เสร็จต่อไปเราจะเอาตารางสอนลงมา ตารางสอนนะจ๊ะใหญ่เบิ่มเบิ่มแล้วก็จะมีกระดาษไว้เขียนด้วยแก เดี๋ยวจะมารีวิวกล่องดินสอข้างในบ้างว่ามีอะไรในคลิปหน้า อันนี้เราก็ใส่ในกระเป๋าใหญ่ ช่องใหญ่เป็นช่องกล่องดินสอที่ทุกคนคุ้นเคยที่ยากมาก เราจะใส่ในช่องกล่องดินสอนะทุกคน ใส่ไปเลย โอ้ย รู้สึกใส่ยากและรำคาญมาก โอเค เรียบร้อยก็ได้ประมาณนี้อ่ะ เป็นตารางสอนเอ่ยตารางสอนใจ ต่อไปเป็นได้เวลาแล้วสินะ ต่อไปเป็นสมุดวาดรูปทั้งสองสมุด นี่คือสมุดที่ยับเยินมาก นี่เป็นสมุดที่ฉันใช้วาดรูปมาตั้งแต่เทอมหนึ่ง อันนี้เป็นจะเอาไปใหม่เพราะว่ามันกระดาษเยอะดี เอาไปสองเล่มตึงๆเลยแล้วมีกระดาษในตารางสอน อันนี้ไม่ใช่หนังสือเรียนก็จะเอาเป็นแยกก็จะใส่ในชั้นตารางสอน แต่ไม่ใช่ตรงนี้นะทุกคน ตรงนี้จะเอาไว้ใส่หนังสือ เราจะใส่ตรงตารางสอนแบบนี้เลย นี่ทุกคน ตรงตารางสอนแบบนี้เลย เนี่ยชั้นตารางสอน เนี่ยเห็นแล้วยัง อันนี้ก็จะใส่หนังสือทั้งหมดเนาะไปใส่กัน ขอยกกองหนังสืออันมหาลานไออันมโหฬารมาหน่อย คือขั้นแรกเราก็มานั่งใส่แบบนี้ได้หรือเป็นหนึ่งยากมากทุกคนไม่ไหวละเอวก็เมื่อยจริง ไม่นะ โอเคแป๊บ โอ้ยมันบัง โอ้เป็นช่วยด้วยเราก็วางมั่วเนาะ อันนี้เป็นแมทลงไปเลย เราจะวางทีละวิชาดีไหม วางไปเถอะ no สน no care โลก วางไป วิชาไหนไม่ต้องเรียงแม่งแล้ว วางไปเลย วางไปซับๆโยนทิ้งไป อีกกอง ทุกคนคือมันลำบากมากเพราะจะเปิดเทอมแล้ว อีก3เล่มก็จะเป็นอังกฤษไปยัดแค่นี้ก็จะเต็มแล้วมันจะหนักมาก เดี๋ยวเราไปเอาช้อนส้อมก่อนคนจบแค่นี้แหละค่ะ บ๊ายบาย ใครชอบกดติดตามด้วยนะจ๊ะ บายเหนื่อยมาก เหนื่อยกับการตั้งกล้องมาก พรุ่งนี้จะถ่าย vlog ไปโรงเรียนนะ ติดตามด้วย อาจจะลงวันศุกร์มั้ง ไม่รู้ บ๊ายบาย